เมียกูเด่นนี่คบมาหลายปีมึงแกร้อยสี
โอ้
บักฮูขี้
คันมันสู้เลิกกัน
มาสิมา
Hi ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด reaction เพลงคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยสิเป็นทางฝั่งไทย อาจสิบ่ได้เฮ็ดเพลงลาวแต่ว่าเอ่อเฮาก็อยากให้คนทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยเข้ามาเบิ่งเพลงนั้นเนี่ยก็เป็นเพลงของอ่าศิลปินไทยเนาะถ้าทุกคนรู้จักอ้ายก้องห้วยไร่เฮามั่นใจว่าหลายๆคนรู้จักอ้ายก้องห้วยไร่เพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดเพลงของเลาลงช่องนั่นก็คือเพลงอ่าบ้านพี่สกลหนาวแล้วเนาะแล้วก็อ่านักร้องก็สิมีคนหนึ่งคืออ่าสิงโตนำโชคเนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออ่า เสียงก็พี่โนตอุดมแต่พานิชเนาะสามคนนี้เนี่ยเขาเคยเฮ็ดเพลงออกมาก็เป็นเพลงแบบมีเพลงเศร้าแน่แล้วก็ส่วนหลายของเขาก็สิเป็นเพลงแบบสนุกสนานเฮฮาเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นเพลงที่มีชื่อว่าคู่เอ่อ คืนกูสาซึ่งเอ่อเป็นเพลงที่มี เอ็ม วี ที่แบบ ทุกคนอาจสิบ่เคยเห็นแบบประมาณนี้แต่ว่าอยู่เมืองไทยอ่ะมันสิมีช่องข่าวช่องหนึ่งก็คือช่องไทยรัฐเนาะเวลาเขาจำลองเหตุการณ์นะเขาก็สิมักแบบเฮ็ดเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบการ์ตูนเอฟเฟกต์ให้คนแบบได้เห็นภาพอะนะทุกคนก็สิได้เห็นใน เอ็ม วี นี่คือกันเนาะว่าเขาเฮ็ดออกมาจั่งใดเนาะจั่งซั้นเนี่ยเราไปเบิ่ง reaction เพลงคืนกูสากันเลยเนาะไป
อ้ายเลยออกไปตามหา คนงามอยู่ร้านเหล้า อ้ายบ่เห็นเจ้า
เสียงสิงโตนำโชคกัน
เห็นแต่ผัวเก่า นั่งเศร้าคนเดียว อ้ายเลยเข้าไปถามผัวเจ้า ว่าเจ้าไปไสคือมาคนเดียว บ่แม่นสู้ผิดกันแล้วบ่ อยากสิเข้าไปดามใจ กอดเข้าไปใกล้ๆหัวใจ อยากสิหอมแก้มฝากเข้าไป แต่ว่า กุยปะเกวน
โอ้ย
เลยได้เข้าไปบอกเพิ่นว่า
คุย คุยเดียวมากแล้วแบบเหม็นอะนะ
คันแม่นสูเลิกกันอีหลี ให้ทักแชทเฟซกูมาภายในคืนนี้ ช่วงนี้กำลังหา
<laughs>
กูสิไปรำเอาเมียกูคืนมาคุยถ้ามันสูบ่ฮักกันแล้วโอ้ คืนกูซา คืนกูซา มึงอกหักแม่นติกูกะอกหักคือกัน
เสียงไอ้ก้องห้วยไร่
มันเอามันเอาอีกแล้ว มันตั๋วซอลออีกแล้ว
อ๋อ
มันบอกบ่ได้เว้า นำไผเปิดแชตเข้าไปพ้อมึงอีกแล้ว
I know.
มีคนถูกทิ่มอีกแล้ว เป็นหมาคือกูอีกแล้ว บักสัวเอ้ยบักงัวเอ้ย
มัก
มึงถึกมันตั๋วแล้วอีนี่มันไล่บ่แล้วกูดอกคันสูเลิกกันก็บ่พ้นกูดอกเลิกกันอีหลีก็อย่าลืมบอกกูกูสิกลับไปเป็นผัวมันดอกบ่ได้เว้าหยอกกูเว้าอีหลีเมียกูเด่นนี่คบมาหลายปีมึงแค่ร้อยสี
หมักงัว
คัน
บักฮูขี้
คันมันสู้เลิกกันอีหลี
หมาสิหมามึงหมาสีหมีมึงหมาสี
เอ้า
ให้ทักแชทเฟซกูมาภายในคืนนี้
หมูมึง
ช่วงนี้กำลังเฮอ
กูสิไปรำเอาเมียกูคืนมาคุย
กูคืนมาคุย
ถ้าแม่นสูบ่ฮักกันแล้วโอ้
โอ้ปวดแก้ม
คืนกูสา คืนกูสา มึงอกหักแม่นตีกูก็อกหักคือกัน
คันมันสู้เลิกกันอีหลี
เอ้า
ให้ทักแชทเฟซกูมาภายในคืนนี้
เอ้าไปตีเขาเลย เอ้า
กูสิไปรำเอาเมียกูคืนมาคุยถ้ามันสู้บ่ฮักกันแล้วโอ้
คืนกูสา คืนกูสา
มึงอกหักแม่นตีกูก็อกห
โอ้ยั
กคือกัน
โอ้มักเอมมี่ไง
หมาสีแมวมึง
คันแม่นสู้เลิกกันอีหลี ให้ทักแชทเฟซกูมาภายในคืนนี้ช่วงนี้กำลังหา
ไปกินหมูกระทะต่อ
กูสิไปรำเอาเมียกูคืนมาคุยถ้าแม่นสู้บ่ฮักกันแล้ว คืนกูสา
โอ้
คืนกูสา
มักแฮง ทุกคน มักแฮงเอ่อสำหรับคนที่แบบอาจจะเป็นคนไทยเขามาเบิ่งเนาะคำว่าคืนกูสานี่ก็ประมาณว่าแบบ เอามาคืนเฮาอะนะแบบเอามาคืนประมาณนี้นะเป็นแบบอารมณ์เพลงที่ แบบคนร้องกับเสียงเศร้านะแต่ว่า แต่ว่าเนื้อร้องแบบอิหยังก็บ่รู้อะนะเป็นแบบฮาๆนะมีการแบบมีการด่ามีการแบบ อืมอืมนั่นแหละใครที่ฟังออกก็สิรู้เนาะว่าแบบเว้าว่าประมาณใดแน่เราบ่เคยเบิ่ง เอ็ม วี แต่ว่าเราเคยฟังเพลงตอนที่อ่าไอ้ก้องเลาร้องกับอ่าสิงโตแบบเอาลงใน YouTube แบบร้องดีดกีตาร์กันอะผ่านๆเลยบ่ได้แบบตั้งใจฟังว่ามันเป็นจั่งใดแต่ว่า เราบ่รู้ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่แบบเอามาเฮ็ดใหม่หรือว่าอิหยังแต่ว่าเขาก็เฮ็ด เอ็ม วี ออกมาแบบว่าให้คนได้เบิ่งกันแต่ว่าเป็น เอ็ม วี ที่แบบฮาๆแบบว่าเอ่อสนุกสนานอะเนาะอย่างที่เราบอกถ้าคนเคยเบิ่งแบบรายการช่องไทยรัฐทีวีอะก็สิรู้ว่าเราหมายความว่าจั่งใดขนาดช่องไทยรัฐน่ะยังเอาเพลงนี้น่ะไปออกเลยนะเขาบอกว่ามีนักข่าวช่องไทยรัฐอะไปพ้อ เอ็ม วี เพลงนี้แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะแบบช่องเราได้เฮ็ดอันนี้ออกมาหรือบ่นะ แบบมันฮาเนาะบอกบ่ได้เด้เพลงนี้นะปล่อยออกมาวันที่ ยี่สิบสาม
คืนกูสา
มกราวันที่ยี่สิบสาม
คืนกูสา
มกราแบบยอด
มึงอกหักแม่นต
วิวประมาณีเกือบสาม
กูกะอกหั
ล้านตอนนี้
กคือ
อ๋อ อ่ะทุกคนวันนี้กับเป็น reaction ของเรากับเพลงคืนกูสาเนาะที่ได้อ่ะ
มันเอามันเอาอีกแล้ว มันตัวซอลออีกแล้ว มันบอกบ่ได้เว้านำไผเปิดแชทเข้าไปพ้อมึงอีกแล้ว
ที่อ่อดีทีเคไทบ้านโปรเจกต์หรือว่า
มีคนจุกจิกอีกแล้วเป็นหมาคือกูอีกแล้ว
อ่อมีไอ้ก้องห้วยไร่สิงโตนำโชคแล้วก็อ่อไอ้โน้ตอุดมแต้พานิชเนาะเป็นคนร้องเพลงนี้เนาะ
สัวเอ้ยบักงัวเอ้ยมึงถึกกูตัวแล้วอีนี่มันหลายโดนแล้วกูดอกคันสูเลิกกันก็บ่พ้นกูดอกเลิกกันอีหลีก็อย่าลืมบอกกูกูสิกลับไปเป็นผัวมันดอกบ่ได้เว้าหยอกกูเว้าอีหลีเมียกูเด่นนี่คบมาหลาย
เฮาก็อยากให้ทุกคนแบบเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเด้อแต่ก็ อย่าลืมเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเฮาเด้อ มื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า